สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมห้องครัวในฝันของหลาย ๆ คน บอกเลยว่าสวยลงตัวแบบเข้ากันสุดๆมีชุดไหนบ้างเดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะทุกคน มาดูกันที่ชุดแรกเลยค่ะ รุ่นนี้จะเป็นซิงค์ล้างจานหลุมเดียวสีขาวค่ะ และชุดที่ สอง เป็นงานหินขัดไซส์พิเศษเตาถ่านหนึ่งหัวอีกด้านเป็นเรียบสีขาวค่ะ ลูกค้าสั่งความสูง แปดสิบห้าเซนติเมตรสีขาวตั้งคู่กัน สอง ชุดดูสวยหรูมากและทางร้านมีพร้อมชุดอุปกรณ์ไปให้พร้อมทางขนส่งจะติดตั้งอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเลยค่ะเซ็ตจัดครัวแบบนี้ใครยังไม่มีต้องรีบจัดค่ะ คุณภาพตามราคาสินค้าสวยตรงปกเกินร้อยเลยค่ะ นี่เลยค่ะ วางเรียงกัน สอง ชุดแล้วดูสวยเก๋ลงตัวมากค่ะ เข้ากับครัวนอกบ้านและบรรยากาศมากค่ะ ใครที่ครัวยังไม่เสร็จเหมือนลูกค้าท่านนี้ก็สามารถสั่งซื้อสั่งจองไว้ล่วงหน้าก่อนได้นะคะเพราะสินค้าต้องสั่งทำค่ะ เลือกแบบที่ชอบสั่งแบบที่ใช่ได้เลยฝากหน้าร้านของเราไว้ด้วยนะคะ หน้าร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอเมืองตำบลเจดีย์มีบริการจัดส่งทั่วไทยค่ะทุกคนรีบไปสั่งซื้อสั่งจองกัน